โอเคนะนี่ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยคือ <laughs> เรียกได้ว่ามากับปืนเดิมอีกแล้วนะ Desert Eagle XIX นะครับ คือ เรียกว่าแบบผมเพิ่งโพสต์คลิปไปเกี่ยวกับเรื่องปืนนี้นะว่าแบบมันไม่ควรที่ต้อง pre-buy เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่ว่า เรียกได้ว่า Phantom Forces เนี่ยเพิ่งอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งมีการเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องพวก recoil ของปืนต่างๆ นะ แบบ เรียกได้ว่าแทบจะทุกปืนเลยดีกว่านะรวมถึงแบบปืนพกหลายๆกระบอกด้วยอย่างเช่นปืนนี้นะครับ ซึ่งคือ เรียกได้ว่ามันทำให้ performance ของตัวปืนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปแบบ คนละเรื่องนะ แบบคนละเรื่องจริงๆ เพราะว่าแบบเราสามารถสแปมได้สามารถ CQC ได้ medium range ได้นะครับแล้วกระสุนเนี่ยเรียกได้ว่าหาง่ายขึ้นเยอะนะครับ ซึ่งคือแบบเรียกได้ว่าหมดคำพูดเลยเนอะว่า เขามา buff อะเอาง่ายๆนะครับ คือเรียกได้ว่าเขา buff แบบแทบจะทุกปืนเลยเนอะซึ่งก็ ถือว่าแบบค่อนข้างน่าแปลกใจมากนะครับแบบน่าแปลกใจมากจริงๆ คือหลักๆอ่ะที่แบบเราสังเกตได้ง่ายๆนะครับ คือตัวปืน Desert Eagle XIX นะครับ คือ recoil ของมันเนี่ยต่ำลงเยอะมากๆนะ ซึ่งก็สมัยก่อนเนี่ยเรียกได้ว่ายิงจากตรงนี้นะครับ คือจะไปสุดอยู่ตรงประมาณตรงนี้นะ แต่ว่าตอนนี้ หายไปครึ่งหนึ่ง นะครับ คือเรียกได้ว่า recoil หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ ซึ่งก็ถือว่า OP มากจริงๆ และอีกอย่างหนึ่งครับ ซึ่งเรียกได้ว่า OP จริงนะครับ คือ Reload Speed และการ Equip Speed ของมันเนี่ยเร็วมากๆนะครับ ซึ่งคือคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้วิจารณ์ไปเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเราอะแบบ Equip แบบช้าเกินอะไรประมาณนี้นะครับ คือเรียกได้ว่าอาจจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าตัวปืนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามัน Equip เร็วมากจริงๆ ซึ่งจากที่แบบผมเห็นนะ ใช้เวลาไม่ถึง 1 วิในการแบบหยิบปืนขึ้นมาแบบพร้อมยิงนะครับ ซึ่งคือ เรียกได้ว่าน่าตกใจนะครับเรียกได้ว่าน่าตกใจมากจริงๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมัน accurate มากเลยก็คือมันค่อนข้างจะแบบแม่นยำมากๆนะครับตรงที่ว่าเราสามารถ hip fire spam อะไรประมาณนี้ได้เนี่ยแบบเราจะยิงโดนอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งคือเรียกได้ว่าแบบแปลกใจแบบแปลกใจจริงๆว่าตั้งนานอ่ะไม่เคย buff แต่ว่าอยู่ๆก็จะแบบเรียกได้ว่ามา buff ตอนนี้แบบผมเพิ่งโพสต์คลิปด่าอะไรประมาณนี้ไปนะครับซึ่งก็ น่าแตก นี่คือเรียกได้เลยนะครับว่าในส่วนของตัวอัปเดตนี้เนี่ยมันมีทั้งการ buff และการ nerf ค่อนข้างเยอะมากนะ แต่ว่าหลักๆรอบนี้เนี่ยคือผมขอพูดถึงเรื่องการ buff แล้วกันนะ ซึ่งก็จะยังไม่พูดถึงของเรื่องที่ว่าแบบ แรงโน้มถ่วงมันทำงานแปลกๆนะครับ เพราะว่า เหมือนกับว่าเขาแบบจะมีการ add ฟังก์ชันพิเศษเข้ามาด้วย ซึ่งคือผมก็ยังไม่รู้ว่าแบบมันคืออะไร แต่ว่าหลักๆที่รู้แน่ๆนะครับ คือมีการ buff ปืนเยอะมากๆแน่นอนนะคือ ซึ่งจากที่แบบเห็นเนี่ยคือ หลักๆนะ ผมไม่ต้องแบบทำการ quickscope อะไรประมาณนี้แล้วนะครับ คือวิธีการเล่นง่ายๆนะ เล็งสแปม นะครับ แค่นี้ไม่มีปัญหา ซึ่งถ้าถามผมในตอนนี้นะครับ ว่ายังควรที่จะซื้อปืนนี้อยู่หรือเปล่านะ คือผมขอเรียกได้ว่าถอนคำพูดเลยแล้วกันนะครับ ว่าไม่ควรซื้ออ่ะ คือตอนนี้มันเรียกได้ว่ายิ่งกว่าควรที่จะซื้ออีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรียกว่าเป็นหนึ่งในปืนที่มีคนใช้อ่ะเริ่มค่อนข้างจะแบบเยอะมากๆนะครับ แล้วคือมันเป็นปืนที่เรียกได้ว่าเราสามารถสแปมได้อ่ะคือ สแปมเนี่ยแล้วคือมันสแปมได้จริงๆนะแบบเราสแปมได้เลยจริงๆสาเหตุหลักๆที่แบบผมแนะนำให้ซื้อนะครับคืออย่างแรกเลยเนี่ย กระสุนนะมันไม่ได้หายากมากขนาดนั้นนะครับซึ่งคือผมเคยลองทดสอบดูประมาณ 2-3 รอบเหมือนกันนะว่ามันเรียกได้ว่าหาง่ายขึ้นเยอะแล้วนะเพราะว่าตัวปืนนี้นะครับคือมันมีการแบบเรียกได้ว่าใช้กระสุนแบบตระกูลเดียวกันกับตัวแบบพวกปืนลูกโม่อะไรประมาณนี้นะซึ่งก็ค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าในไม่นานมานี้นะครับคือมีการ remodel ในส่วนของตัวแบบพวกปืนลูกโม่ส่วนใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนพวกกระสุน damage range อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับซึ่งทำให้ตัวปืนนี้เนี่ยสามารถหยิบกระสุนจากตัวปืนลูกโม่ได้นะครับซึ่งคือถ้าแบบมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคือปืนเนี้ยผมพูดแล้วใช่ไหมว่ามันแบบใช้สแปมนะครับซึ่งคือการที่แบบเราจะสแปมอะกระสุนแค่เนี้ยมันหมดเร็วแล้วนะครับแต่ว่าการที่แบบเราสามารถหยิบกระสุนจากพวกปืนลูกโม่ได้เนี่ยเรียกได้ว่าคนละเรื่องเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลาย player นะครับคือแนะนำนะรีบไปใช้ลูกโม่ก่อนด้วยก็ดีเพราะว่าลูกโม่เนี่ยมันมีการ buff นะครับแล้วคือมีการใช้ลูกโม่เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับก็คือตัวปืนนี้เนี่ยเลยเรียกได้ว่าแบบผลพลอยได้ไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็คือมีกระสุนให้แบบหยิบอยู่เรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะซึ่งก็ตัดปัญหาเรื่องการสแปมอะไรประมาณนี้ได้เลยเนอะสาเหตุอย่างที่2ครับคือเรียกได้ว่า equip speed ของมันเนี่ยเร็วมากๆนะครับคือสมัยก่อนนะมันจะใช้เวลาประมาณ1วิครึ่งนะครับซึ่งคือ เรียกได้ว่าไม่ใกล้เคียงคำว่าพอเลยกับตอนที่ว่าแบบเราจะpanic spam อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยตอนนี้คือเรียกได้ว่าเร็วมากๆนะครับแบบเร็วกว่าที่คิดไว้เยอะเลยแหละเดี๋ยวก่อน อะไรอ่ะผมมองไม่เห็นนะเนี่ย เขาอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขาเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงน่ะ ต่อไปในส่วนของอย่างที่3นะครับคือเรียกได้ว่า reload speed ของมันเนี่ย ถือว่าได้รับการ buff นะเพราะว่าจากแบบผมดูจาก status เมื่อกี้เนี่ยคือตัว reload speed ของมันนะครับคือมัน OP มากตรงที่ว่าเวลา reload อ่ะของตัวปืนแบบ empty reload time กับแบบ reload time เฉยๆนะครับคือเรียกได้ว่าน่าจะไม่มีข้อแตกต่างเลยนะซึ่งคือถ้าหากแบบมันเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะคือเป็นข้อดีมากกว่านะครับตรงที่ว่ามันต่างกันแค่นิดเดียวก็คือสมมติว่าถ้าแบบเราสามารถสแปมได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยคือเราก็จะใช้เวลา reload ใกล้เคียงกันกับการที่แบบเรายังสแปมไม่หมดซึ่งคือปืนส่วนใหญ่เนี่ยมันมี gap ว่างอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าตัวปืนนี้เนี่ยคือแค่ 3.3 วินะครับซึ่งคือเรียกได้ว่าน้อยมากแบบน้อยมากจริงๆนี่คือด้วยสาเหตุหลักๆ3อย่างนี้นะครับคือเรียกได้ว่ามัน cancel ในส่วนของตัวที่ว่าแบบผมพูดถึงเรื่องข้อเสียของคราวที่แล้วเนี่ยเรียกได้ว่าทั้งหมดเลยด้วยกันนะครับเพราะว่าตัวปืนนี้เนี่ยจะแบบเรียกได้ว่าได้รับการ buff นะครับคือทุกอย่างอ่ะมันดีขึ้นหมดทุกอย่างจริงๆนะครับซึ่งคือ ไม่มีเหตุผลที่ว่าแบบเราไม่ควรที่จะต้องซื้อ pre-buy ประมาณนี้นะครับแต่ว่าแบบผมควร pre-buy ไหมถ้าแบบผมอยู่สักประมาณ rank 50อะไรประมาณนี้นะครับคือก็ยังไม่ค่อยแนะนำอยู่ดีเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวปืนนี้นะครับมันปลดล็อก rank ประมาณ100ประมาณน่าจะประมาณ102อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งคือมันเรียกได้ว่าจะต้องใช้เครดิตเนี่ยเยอะมากๆนะครับสำหรับการที่แบบมีคนต่ำกว่า rank 80อะไรประมาณนี้นะซึ่งก็ไม่ค่อยแนะนำให้ pre-buy เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาในการแบบฟาร์มเนี่ยค่อนข้างนานมากจริงๆนะครับซึ่งก็อาจจะเสียสุขภาพจิตกับให้ว่าแบบเราถูกแคมด้วยปืนใหม่ๆอะไรประมาณนี้ด้วยเนอะซึ่งก็เรียกได้ว่าก็ประมาณนี้แหละนะหลักๆนะครับเพราะว่าตัวปืนนี้เนี่ยถือว่ามันได้รับการ buff ที่แบบ buff เลยจริงๆครับซึ่งก็ เป็นสไตล์เดียวกันกับแบบพวก UMP 45 buff อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ ควรจะต้องรีบใช้ก่อนที่ว่าแบบมันจะถูกแบบ nerf อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าแบบจะถูก nerf เมื่อไหร่นะ แต่ว่าแนะนำนะครับ คือถ้าอยู่มากกว่า rank 80 เนี่ย คือลองซื้อดีกว่า เพราะมันไม่เสียหายอะไรเลยจริงๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเรียกได้ว่ามัน buff จริงๆนะครับ คือคุ้มมากกับการที่ต้องเราแบบลองซื้ออะไรประมาณนี้นะเพราะว่าผมลองใช้แล้วจริงๆ มันเหมาะแบบแทบจะทุกสถานการณ์อะไรประมาณนี้เลยนะ ซึ่งก็ในอนาคตเนี่ยคือเรียกได้ว่าอาจจะแบบมาแทนที่ M1911 ที่ว่าแบบผมเอาไปใช้แบบเป็นปืน secondary หลักของผมมาแบบเกือบ 3 เดือนนี้เลยก็ได้นะ ซึ่งก็ค่อนข้างน่าสนใจมากจริงๆนะครับ ก็ลองซื้อได้เลยเนอะ